9ประโยชน์ของน้ำขิงมะนาวจิบทุกเช้าได้ผลเกินคาดหลายคนทมพี่ปราบอกตอนเช้าถ้าอยากจะจิบน้ำสมุนไพรอุ่นๆจิบอะไรดีน้ำขิงมะนาวสิ่งที่เหลือเชื่อว่ามันสุดยอดจริงๆเรามาฟังกันเลยว่าอุ้มันดีเกินคาดอย่างไรแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดทูกใจกดติดตามช่อง y YouTube Healthy Fish เพจ e a l t h y F บายพิปาซึ่งเป็นเพจสุขภาพและแน่นอน เรามาฟังกันเลยว่าสิ่งต่างๆที่ดีเกี่ยวกับขิงมะนาวมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะแน่นอนขิงมะนาวสปปรรพคุณที่เราเรียกว่าสุดยอดน้ำสมุนไพรที่จิบทุกเช้าเร็วจะดีมากๆประโยชน์ของเขาคือ 1. ดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในงร่างกายจิบน้ำขิงม,มะนาวทุกเช้าช่วยให้ร่างกายดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างอยู่ในตับและช่วยให้ระบบไหลเวียนน้ำเหลืองทำงานเป็นปกติ 2. บรปเทาอาวการเจ็บคอ เรียกว่าอาชีพที่ต้องใช้เสียงในการทำงานอาจจะเจ็บคอบ่อยจิบน้ำขิงมะนาวจะช่วยให้เรียกว่าบรรเทาอาการเจ็บคอน้ำมะนาวจะช่วยกระตุ้นน้ำลายขิงจะช่วยลดการติดเชื้อในลำคอ 3. ชะลอความเสื่อมของเซลล์ขิงกับมะนาวมีสารต้านอนุมูลสระอุดมด้วยวิตามินซีวิตามินบีป้องกันเซลล์ผิวถูกทำลายมีแร่ธาตุดีอาทิต์ฟอสฟอรัสแมกนีเซียม ช่วยบำรุงกระดูกกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังที่ยังบำรุงต่อมมกใต้อีกด้วยและแน่นอนข้อที่4บรรเทาอาการหวัดโอ้โหเวลาเป็นหวัดถ้าเราได้จิบขิงมะนาวนี่สุดยอดจริงๆเรามาฟังกันเลยแน่นอนน้ำขิงมะนาวพี่ปรามบ,บอกเลยว่าจะช่วยป้องกันโรคหวัดได้มะนาวมีวิตามินซีสูงช่วยลดการสะสมเชื้อโรคในระบบทางเดินหายใจ ความเผ็ดร้อนจากขิงช่วยให้ร่างกายขับเหงื่อมากขึ้นบรรเทาอุณภูมิความร้อนในร่างกายให้ดลดลงจิบน้ำขิงมะนาวอุนอ่นทุกวันจะช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ดีและสุดยอดกับสุขภาพของเราอย่างแน่นอนข้อห้าช่วยบำรุงผิวพรรณจิบน้ำขิงมะนาวแทนชากาแฟจะทำให้ผิวพรรณมีน้ำมีน,มน,มนวลเปล่งปลั่งสดใสพเพราะน้ำขิงมะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกสารนุมูลสระทำลายกระตุ้นให้เกิดการสร้างครลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังอีกด้วย 6. ช่วยลดน้ำหนักบอกเลยว่าการจิบน้ำขิงม,มะนาวยังน้อยวันละครั้งจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยได้สร้างอินซี์ที่ดีออมามากขึ้นดึงเอาไขมันที่ถูกสะสมไว้มาเผาผลาญเป็นพลังงานโดยไขมันที่ถูกเผาผลาญจะถูกขับออกมาในรูปของปัสสาวะเจ็ ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหารแน่นอนเลยโอ้โหใครที่อาหารไม่ย่อยเป็นประจำถ้าเราได้จิบน้ำขิงมะนาวเราจะรู้ว่ามันดีมากๆเลยมันช่วยในเรื่องของระบบการย่อยของอาหารของเราได้เป็นอย่างดีและแน่นอนน้ำขิงมะนาวถ้าเราจิบในตอนเช้าจะช่วยกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำย่ยอยออกมามากขึ้นเวลากินอาหารในมื้อถัดไปจะไม่รู้สึกอึดอัดลดอาการท้องอืดได้เป็นอย่างดี 8. เพิ่มความสดชื่นกระป้กระเป๋า ขิงมีรสเผ็ดร้อนช่วยกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวสดชื่นกระปี้กระเป๋าและบอกได้เลยว่าเท้าวันใหม่ท้าเราตื่นขึ้นมาจิบน้ำขิงมะนาวนี่ช่วยเพิ่มความสุดชื่นของเราได้เป็นอย่างดี 9. ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อโอ้โหสำหรับใครที่มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนล้าจากการทำงานหนักหรือเรียกว่าออกกำลังกายให้จิบน้ำขิงมะนาวอุ่นๆ จะช่วยคืนความสดชื่นให้ร่างกายหลังเสียเหงื่อและพลังงานน้ำขิงมะนาวกระตุ้มให้เลือดลมของเราไหลเวียนดีช่วยกล้ามเนื้อเราฟื้นตัวได้ดีพี่ปราบ,บอกเลยว่าถ้าเราได้จิบน้ำขิงมะนาวเราจะได้รับประโยชน์ต่างๆน้ำขิงมะนาวมากมายและแน่นอนเลยเราจะรอไว้ทำไมในเมื่อมีคนมาบอกเลยว่าน้ำขิงมะนาวมีประโยชน์มากมายอย่างไรเรามาทานกันแล้วก็ที่สำคัญเรามาดูซิถ้าเราจะทำน้ำขิงมะนาวดื่มเองเราจะต้องทำอย่างไร วิธีทาน้ําขิงมะนาว 1. น้ําอุ่น1แก้ว 2. ควรใช้ขิงสดฝานบางๆตัดชิ้นขนาดครึ่งนิ้วประมาณ10กรัมแช่ในแก้วน้ําอุ่นประมาณ3-5นาที 3. ปีบน้ํามะนาวจากลูกมะนาวสดๆลงไปจะฝานมะนาวเป็นชิ้นบางๆแช่ลงไปด่วมก็ได้ 4. หาจิบยากให้เติมน้าพึังได้แก้ครึ่งช้อนชาช่วยกบรสชาติเผ็ดร้อนของขิง 5. ชงและจิบทีลนิตให้กินจิดต่อกัน1เดือนตอนเช้าเท่านั้น ที่สาคัญไม่ควรกินก่อนนอนเพราะอะไรล่ะคะเขาบอกโอ้โ oh, ห oh, oh ขิงอ่ะมีฤทธิ์คล้ายกับสารคาเฟอีนเชื่อไหมถ้าเราทานน้าขิงก่อนนอนมันกระตุ้นเราตลอดเลยเราก็จะนอนไม่ได้เอาสารคาเฟอีนก็คล้ายกับกบาแฟที่เราดื่มอยู่จะนอนไม่หลับที่สําคัญจริงย้าและย้าแล้วขิงบะานาวควรกิบในตอนเช้าให้ร่างกายของเราสดชื่นแต่ถ้าเราไปจิบกลางคืนนอนไม่ได้ทั้งคืน ต้องระวังต้องระวังเลยค่ะและแน่นอนข้อควรระวังน้ำขิงไม่เหมาะอะไรหนึ่งผู้มีปัญหาระบบย่อยอาหารอาจทำให้กลืนไส้ท้องเสียได้เพราะขิงกระตุ้นให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารและลดระดับความดันโลหิตไม่เหมาะสําหรับคนที่จะเป็นโรคเบาหวาน 2. ผู้มีภาวะอ่อนเพลียนอนน้อยห้ามจิบน้ำขิงก่อนนอนจะทําให้นอนไม่หลับควรดื่มในตอนเช้าเท่านั้น 3. ผู้มีปัญหาสุขภาพระบบไหลเวียนโลหิตไม่ควรดื่มชาขิงเพราะยิ่งจะทําให้หลอดเลือดหนาโตขึ้นอาจทําให้เกิดโรคฮิโมโิเลียหรือเลือดออกง่ายแข็งตัวยากหลอดเลือดหนาโตขึ้นเกล็ดเลือดจับตัวกันเป็นลิ่ม 4. คนที่จะเข้ารับการผ่าตัดหรือทําศัลยกรรมไม่ควรดื่มก่อนผ่าตัดหนึ่งสัปดาห์เพราะขิงมีผลต่อการหยุดไหลของเลือดทําให้เลือดแข็งตัวช้าหากผ่าตัดหรือทําศัลยกรรมจะทําให้แผลหายช้าบวมและอักเสบ แน่นอนข้อ5ผู้ที่เป็นความดันโลหิตต่ําการดื่มชาขิงจะยิ่งทําให้การไหลเวียนของเลือดช้าลงกว่าเดิมและที่สําคัญอาจทําให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเกิดอาการวูบเป็นลมแล้วก็หมดสติได้และที่สําคัญคนที่ไม่ควรจะดื่มขิงอีกประเภทที่6คือผู้ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีเอา้านิ่วในถุงน้ำดีมีผลอะไรเรามาฟังกันเลยแน่นอนเลยค่ะ ผู้เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีไม่ควรดื่มน้ำขิงเพราะจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำดีออกมากทำให้เกิดการอุดตันของทางเดินน้ำดีและที่สำคัญข้อ7สตรีมีครรภ์เริ่มบรรดาให้นมบุตรแม้การดื่มชาขิงในตอนเช้าอาจจะช่วยทำให้บรรเทาการแพ้ท้องได้แต่ไม่เป็นผลดีต่อรูกในท้องเลยเพราะน้ำขิงมีผลต่อน้ำนมอา้าวนี่สำคัญมากๆนะคะเราต้องรู้ไว้เลยว่าน้ำขิง มีผลต่อน้ำนมอาจทาให้เด็กแรกเกิดแพ้น้ํหนมแม่ได้พี่ปลายอยากจะบอกเลยถ้าดื่มน้ําขิงมันลําบากช่วงแรกก็ให้เติมมะนาวลงไปมากๆจะช่วยให้ดื่มง่ายขึ้นดื่มไป,ไปบ่อยๆจนชินค่อยเพิ่มขิงข้อควรระวังคือห้ามเติมน้านําตาลถ้าอยากให้หวานก็เพิ่มแค่น้ําพึ่งแค่ครึ่งช้อนชาต่อแก้วเท่านั้นที่สําคัญต้องระวังเลยว่าเวลาที่เราดื่มขิงหรือทานขิงมันก็ต้องมีเรียกว่า ระยะเวลาเหรียญมีสองด้านที่พี่ปลาจะพูดทุกคลิปเลยเวลาที่เราทานอะไรก็ไม่ทานมากจนเกินไปและโดยเฉพาะคนที่มีโรคประจําตัวต้องปรึกษาแพทย์ผู้ที่ดูแลอยู่เพราะว่าถ้าเราทานมากเกินไปจะส่งผลต่อโรคของเราแน่นอนแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบาการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านทีกดติดตามกดกระดิ่งช่อง u t u b e healthy fish Page healthy fish บ y พี่ปลาและแน่นอนค่ะพี่ปรามีช่องและเพจ ที่สอนในเรื่องของการทำ YouTube ถ้าท่านใดสนใจหรือมีปัญหาสามารถทักไปปรึกษาพี่ปราได้ที่เพจคุณครูพี่ปรายูทู u เ e อรแล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปรา youtuber แล้วเรามาลุยด้วยกันดูแลสุขภาพพร้อมทั้งทำให้ตัวของเราเนี่ยเป็นผู้สมงอายุคุณภาพผู้สมงยุณภาพมาดูแลสุขภาพกันลุยพันเอกค่ะ